มีออเดอร์เร็วๆด่วนเลยเร็ว
ก็นั้นถามแถวะ
อืมมาถามขึ้นเองก็ได้วะ เอื้อเอื้อเป็นไดจือบอยป้อ <laughs> พอพูดไม่ออกเร็วๆพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงจะขึ้นไหมด่วนๆเร็วๆพี่เลี้ยงครับ พี่โอเลี้ยงจะขึ้นไหม
จะวิ่งครับ
เดี๋ยวมันจะอยากวิ่งอย่างเดียวช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร ครับผมเอาใบโพยไปยัง ใบโพยออเดอร์ได้บนใบโพยหวยเด้อ <laughs> ไอ้รอไปไหมรอ รอเอ้ยรอครับไปไหมรอไม่รู้เรื่องครับผม <laughs> รอไม่ไปครับแมว แมวจะอยู่บ้านครับไม่ไปไหนครับผมไป ครับผมเลี้ยงขึ้นรถมา มาขึ้นรถครับ เลี้ยงทำไมพักนี้ไม่ขึ้นรถวะ
No.
ไม่เข้าใจเว้ยเฮ้ย เออปล่อยปล่อยถ้าอย่างนั้นนะครับผมสู้ไอ้เตี้ยฉันไม่ได้เว้ย
แม่นแล้วครับแม่
ไป พี่โอเลี้ยงวิ่งนำหน้า